มาแล้ว
ว้าว
เป็นบอสเป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วล่ะ
และเป็นเพื่อนกับทุกคน จริงๆนะ อาจมีบางครั้งที่ซนไปบ้างแต่เป็นบอสเป็นเด็กดี
นิดเดียวนะ
ใช่แล้ว ใครก็ชอบ ใครก็รัก ถ้าพบกับเขาสองคน เป็นบอสสอนภาษาอังกฤษ สอนให้เป็นเด็กดี เป็นบอสให้ความรู้ ให้ความสนุก สนุกนะ เป็นบอสมีแต่สิ่งดีๆให้เธอมากมาย
จริงๆนะ
ใช่แล้ว
เบน
เบนบอสโชว์มาแล้วครับ พบกับพวกเราได้เป็นประจำที่เก่าเวลาเดิมที่ช่อง สิบสาม ทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
วันนี้ถ้าใครไม่ได้ดูต้องเสียใจแน่ๆเลยเพราะโบ๊ทมีการ์ตูนสนุกๆมาฝากน้องๆทุกคนด้วยละ
เอาล่ะอย่ามัวเสียเวลาอยู่เลยเดี๋ยวน้องๆจะรอกันนานนะ
งั้นเราไปดูเรื่องแรกกันเลยดีกว่า
งั้นเตรียมตัวให้พร้อม
งั้นเตรียมตัวให้พร้อมไปดูกันเล
ไปดูกันเลย
ย
พี่ตราสมอมาแล้วครับ วันนี้มีละครหุ่นสนุกๆมาฝากน้องๆด้วยล่ะ อยากดูกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นไปดูกันเลย
โอ้ดูสิ
โอ้ดูสิ
ป๊อกแป๊กของป๊อกกันน่ารักอยู่แล้วป๊อกแป๊กมานี่เร็ว
ใช่ใช่ใช่ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงเหมือนกับป๊อกบ้างก็ดีนะสิ เวลาที่อยู่คนเดียวจะได้ไม่เหงาอ่ะอืมดีจริงๆเลยนะ
อ่าใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วโบ๊ทจะได้ไม่เหงายังไงล่ะ
ฮะอ้าวป๊อกมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
โอ้ยก็มาทันตั้งแต่ได้ยินโบ๊ทพูดอยู่คนเดียวนี่แหละอยากเลี้ยงหมาใช่ไหมล่ะ
ฮะ โอ้ป๊อกแป๊
ขอคำแนะนำปรึกษาจากป๊อกได้นะรู้หรือเปล่า
ก บอสก็อยากเลี้ยงสัตว์หรอก แต่ว่าบอสไม่อยากเลี้ยงหมา บอสไม่ค่อยชอบขนมันเท่าไหร่ แต่เอ๊ะ
หืม
บอสจะเลี้ยงอะไรดีอะ
ก็เลี้ยงปลาสิโบ๊ทแหน
ฮะ เลี้ยงปลาอ๋อดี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 บอสชอบปลา เอ๊ะแต่บอสจะเลี้ยงได้เหรอเนี่ย
เลี้ยงได้สิปลาแค่นี้เลี้ยงง่ายกว่าจะป๊อกแป๊กตั้งเยอะเลยรู้หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อจริงเหรอเอองั้นเราไปซื้อปลามาเลี้ยงกันเลยดีกว่านะไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเล ย โอ้ดูสิดูสิเยี่ยมมากโบ๊ท
โอ้ น่ารักจังเลยอู้สีแดงสวยจัง
ดูสิดูสิเห็นไหมล่ะ ปลาทองเนี่ยพอเอามาใส่ขวดโหลดูสิสีสันมันสวยสดสดสวยอุ้ยน่าดูน่าชมทั้งนั้นเลยป๊อก
อืม อ่า เออจริงด้วย
ป๊อกชอบป๊อกชอบดูสิตรงนี้ชอบมากเลยอืมเป็นไงล่ะโบ๊ทชอบหรือเปล่า
เออ อู้ จริงๆด้วยเอ ชอบมากเลย ดูสิไม่น่าเชื่อเลยนะว่าโบ๊ทจะได้เลี้ยงสัตว์แล้วเนี่ยนะโบ๊ทว่าจะดูแลมันอย่างดี
ฮะอ้าว
อ้
เลย
ว่าไงกันว่าไง
าว
ฮะ
กันมีอะไรดีๆให้ดูเหรอโทรให้รีบมาเนี่ยฮะ
ก็นี่ไง
อืม
อุ๊ยปลาทองสวยจังเลยของใครน่ะ
อืม
ของป๊อกเหรอ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ของโบ๊ทต่างหากล่ะเบนแน
ฮะ
อืม
น
ฮะของเบิร์ดเหรอ
ของโบ๊ทเหรอ
ใช่
ฮะ
อ่ะ
แล้ว
จริงเหรอ
ใช่แล้วทำไมแปลกใจอะไรอ่ะฮะ
อ้าวก็แปลกใจสิก็ไม่เคยเห็นโบ๊ทเลี้ยงสัตว์นี่นา อืมแล้วโบ๊ทจะเลี้ยงได้เหรอดูสิขวดที่ใส่ก็แคบจังเลยมัน
ฮะ
ฮะ
คงอึดอัดน่าดูเลยนะเนี่ย
โอ้ยแคบที่ไหนตัวเล็กนิดเดียวก็มีอยู่ตัวเดียวสองตัวอยู่ด้วยกันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
อืม
ฮะแต่เบน
แค่นี้เอง
ฮะ
ว่านะแคบจริงๆนั่นน่าสงสารมันออก
เฮ้ยแคบจริงหรือเปล่าอ่ะป๊อก
โอ้ยบอสอย่าไปเชื่อพวกนี้พวก
แคบแคบ
ฮะ
เขาไม่เคยเลี้ยงสัตว์ไม่รู้เรื่องหรอกเนี่ยให้อาหารมันเยอะๆนะแล้ว
แคบ
ฮะ
ก็ครบทุกมื้อด้วยเหมือนจะป๊อกแป๊กยังไงล่ะเนี่ย
พูด
ฮะ
ใส่เข้าไปเยอะๆเลยมันจะได้กินอิ่มๆยังไงล่ะบอสบอสเข้าใจหรือยังเนี่ย
ฮะเหรอเหรอเหรอ นี่แน่นี่แน่ได้เวลาหาแล้วเจ้าปลาน้อยมากินนี่แล้วนี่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 เอ๊ะอิ่มหรือเปล่านะ
อืม
อืม ข้อนี้ยากจังเลย
อืม เอ๊ะป๋าเป็นยังไงบ้างอะโบ๊ท
ฮะฮะปลาเหรออ๋อสบายดีสบายดีอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมากเลย
เอ๊ะ โบ๊ทนี่เก่งจังเลยนะเดี๋ยววันหลังแนนจะแวะไปดูนะนะ
อืม โอ้ได้เลยแนนไปเลย
ดีจ้า
ไปกันเยอะๆเลย
เออเออเบนเบนด้วยนะเบนด้วยนะไปด้วยนะ
เออได้เลยได้เลยทำการบ้านกันก่อนนะ
อะ
อึ๊บอ่าฮ่าสดชื่นจริงๆเลยฮ่าว่ายังไงเจ้าปลาทองหิวอีกแล้วใช่ไหมล่ะนี่นี่นี่มากินอาหารซะดีๆกินเยอะๆเลยน่าจะได้อ้วนๆยังไงล่ะนี่นี่เอาอีกเยอะๆเลยอิ่มหรือเปล่านะอ้าวไม่พอใช่ไหมล่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีก
อ่าบอสปลาทองเป็นยังไงบ้างล่ะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีหรือเปล่า
อืม โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวไปดูเองก็แล้วกันก็โบ๊ทเลี้ยงตามที่ป๊อกแนะนำมาแล้ว
งั้นเยี่ยมมากต้องตัวโตแน่ๆเลยล่ะไป
อืม
อืม
ดูกันดีกว่า
ปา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 รีบเดินไปดูกันเบนน่ะไม่ได้มาดูเลยนะ
ไปไปไปดูปลาทองดีกว่า
ไปเลยไปเลยมาเลยมาเลยตามมาเลยทางนี้เลยนี่ไงปลาทองของโบ๊ท
แนนตามมา สิดูสิดูสิไหนไหนอยู่
อ๋อ
อ่ะ
ไหนนะ
อ๋อ
ฮะ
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 นี่มันยังไง
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
หงายท้องหมดเลยดูสิ
อ๋อ
นั่นนะสิทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ยมันตายแล้วนะสิ
อ๋อ ไม่ใช่นะมันไม่ได้ตายนะจะตายได้ยังไงอะเมื่อวานยังดีๆอยู่เลยนี่นะโอ้ยปลาทองของโบ๊ท
น่าสงสารจังเลยอ่ะ
โอ้ยดูสิตายหมดเลย
อ้าวว่ายังไงจ๊ะเด็กๆทำอะไรกันอยู่
ดูสิดูสิ
อ้าวอ้าวไหนหลีกหน่อยหลีกหน่อยสิจ๊ะทำอะไรกัน
เออเออ
คุณครูครับ
ปลาทองครับคุณครูปลาทอง
อ้าวแล้วมุงดูอะไรกันอยู่ล่ะจ๊ะเด็กๆเนี่ย
ของโบ๊ทตายครับปลาทองตายแล้ว
ฮ่า
ฮะ
ครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงตายล่ะไหนครูดูหน่อยสิเอ๊ะนี่โบ๊
ครับ เนี่ยครับ
เนี่ยครับ
ทเลี้ยงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะจ๊ะเนี่ย สามวันแล้วครับคุณครู ฮะสามวันเองเหรอไม่น่าตายเร็วแบบนี้นะ
ใช่ใช่
อืม
อ้าว
ใช่ไม่น่าตายเร็ว
แล้วนั่นอะไรล่ะน่ะน้ำขุ่นเชียร์ดูสิและนั่นอีกนะเศษอาหารเต็มไปหมดเลย
ใช่ น่าสงสาร
ฮะ
ไหนโบ๊ทดูแลปลายังไงบ้างลองบอกครูดูสิเจ้าแล้วทำไมขวดเล็กนิดเดียวเองล่ะน่ะฮะ เออคือโบ๊ทก็เลี้ยงตามที่ป๊อกบอกทุกอย่างเลยอะครับไม่ต้อง
อืม ฮะ
บอกได้ไงอ่ะ
ทำอะไรนอกจากให้อาหารเยอะๆ ให้มันกินอิ่มๆแล้วป๊อกก็บอกอีกว่าขวดแค่เนี้ยพอแล้วอะ
เออ คือ เออ คืออ่า
อ๋อที่ว่าเยอะน่ะให้วันละกี่ครั้งอ่ะ
ก็ก็ให้ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็น แล้วก็ตอนกลางคืนตามที่ป๊อกบอกไงอะป๊อกบอก
ฮะ
เออ
เงี้ย
อ๋อ
คือ
ป๊อก
เออ
ไปแนะนำบอสอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะฮะ
ฮะคือป๊อกไม่รู้
อืม อืมถ้าอย่างนั้นน่ะปลาตายเพราะว่าให้อาหารมากเกินไปนะสิใช่ไหมครับคุณครูใช่ไหมครับ
อืมใช่แล้วล่ะจ้ะเนี่ยโบ๊ทครูจะบอกให้นะว่าการที่เราเลี้ยงสัตว์อะไม่ว่าอะไรก็ตามเราจะต้องรู้ด้วยว่าต้องเลี้ยงยังไงให้ทานอาหารยังไงป๊อกก็ด้วยนะจ๊ะไม่รู้จัริงก็อย่าไปแนะนำเพื่อนผิดๆอีกละคราวเนี้ย
คร บ เออ ก็ป๊อกคิดว่า
อืมแย่เลย
คิดว่าคงเลี้ยงเหมือนเจ้าป๊อกแป๊กอะครับทุกทีป๊อกเลี้ยงป๊อกแป๊กก็ให้กินเยอะๆเหมือนกันไม่นึกว่าปลามันจะไม่เหมือนป๊อกแป๊กนี่นะ
โอ้ยป๊อก
อืม
เอ๊ะอะไรเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ
อืมอะไรอ่ะ
ฮะโอ้ยนั่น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 เกมของเล่นอันใหม่ของป๊อกนี่นะ
อ้าว ฮะ
จากป๊อกแป๊กขับมาทำไมเนี่ยโอ้ยดูสิเออกัดของป๊อกพังหมดแล้วของเล่นอันใหม่
ฮะ ฮะ กัดหมดเลยเหรอ
อ่ะดูสิทำไมป๊อกแป๊กทำอย่างนี้อ่ะ
อืมเห็นไหมล่ะจ๊ะว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะก็ไม่ใช่ว่าจะ
ดูดิ
ป๊อกแป๊กเหรอ
ดีเสมอไปนะเพราะฉะนั้นน่ะจะต้องดูแลให้ดีด้วยไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ยเสียดายของเล่นน่ะดูดิไม่ได้เล่นเท่าไหร่เลยจะป๊อกแป๊กนะจะป๊อกแป๊ก
กัดพังหมดเลยไม่รู้
ละครหุ่นจบไปแล้ว สนุกถูกใจน้องๆใช่ไหมล่ะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของพี่ตราสมอแล้ว ไว้พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า วันนี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
เกร็ดความรู้
สวัสดีครับ มาพบกับคุณหมอธนบุรีในช่วงเกร็ดความรู้กันนะครับ วันนี้มีการ์ตูนสนุกๆดูแล้วได้ความรู้มาฝากน้องๆด้วยนะครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ตอนรถเข็นของในซุปเปอร์มาร์เก็ต
ฮึบโอ้ยโอ้ย
อืมอ๋ออ๋อรับอะไรเพิ่มไหมครับยาย
จริงๆขอยาทาแก้ปวดแขนด้วยนะ
อืมแล้วเอาไปทำอะไรล่ะครับคุณยายครับ
โอ้ยยายก็มาซื้อของนี่แหละหิ้วของหนักๆมันก็ปวดแขนเป็นธรรมดานะ
โอ้โอ้อืมงั้นเหรอครับคุณยายครับ อืม
แต่ยายก็ชอบนะมันได้ออกกำลังกายร่างกายจะได้แข็งแรงฮึบฮึบ
อืม อืมนี่ครับคุณยายครับอืม
ขอบใจจ้ะพ่อหนุ่ม เออ
อืม
โอ้ย
โอ้ยซื้อของที่ไรทำไมถึงได้ทรมานอย่างนี้เนี่ยโอ้ยหนักเหลือเกินเฮ้ย
อ้าวนี่โอ้โอ
โอ้อ้าวโอ้
เอ๊ะจะทำยังไงดีนะให้ลูกค้าไม่ต้องหอบหิ้วของหนักๆเนี่ยนะเอ๊ะอ้าใช่แล้ว
เฮ้ย
เอาตะกร้ามาผูกติดกับเก้าอี้มีล้อแบบนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องหิ้วของให้เมื่อยแล้วละอืม โอ้โอเชิญเลยครับเชิญทดลองใช้อุปกรณ์ชิ้นใหม่นะครับ คุณยายครับไม่ลองใช้หน่อยเหรอครับ
อ๋อ โอ้ อ๋ออ๋อจุยแหมมีถังขยะตรงนี้พอดีเลย
จะอุ๋ยอ้าวอุ๋ย เออคือ
คนแรกที่เอารถเข็นมาไว้ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือเจ้าของร้านในเมืองโอคลาโฮมาชื่อซิลแวนโกแมนซึ่งช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่จนกระทั่งในที่สุดซิลแวนก็คิดวิธีให้คนหันมาใช้รถเข็นจนได
นี้เนี่ยโถ่เอ้ยโอ้ยอ้าโอ้
้
ดู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
หรอ
ชึบฮบะฮ่าโอ้โหแม่สบายสบายไม่ต้องถือของหนักละลาละลา
อืมโอ้
ว้าว
ว้าว
โอ้
ว้าวว้าว
เยี่ยมไปเลยแจ๋วที่สุดเลยแบบนี้เนี่ยฮะ
เฮ้ยไม่ต้องทนเมื่อยอีกแล้วเรา
มาถูกใจคนไวยทองโอ้
อืม โอ้ขอบใจมากนะ อืมอ่ะนี่ค่าจ้างที่ช่วยเข็นรถ
โอ้โห แม
ให้ทุกคนได้เห็นกั่น
ดูท่าทางแผนของคุณซิลแวนเนี่ยจะได้ผลดีเลยนะครับเนี่ย ว้าวจอดอยู่นี่เองรถเข็นไปเลยไปเลยโอ้ช้อปปิ้งสบาย
เอ้ยตามมาติดๆเลย อ๋อเอ๊ะเอ๊ะอ๋ออ๋ออืม
อ๋อ เข็นไปเลยนะจ๊ะตา
การ์ตูนเกร็ดความรู้จบลงแล้ว สนุกใช่ไหมล่ะครับ คุณหมอธนบุรีหวังว่าน้องๆคงจะได้รับความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้คุณหมอธนบุรีต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
นิทานสอนใจ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หน้าหมู่บ้านของชาวอินเดียนแดง มีพี่น้องสามคน คือสายลม ภูผา และนาที สายลมพี่คนโต มีความสามารถวิ่งได้เร็วปานลมพัด ส่วนภูผาพี่คนรอง มีฝีมือในการต่อสู้ที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน ทั้งสองจึงเป็นที่ชื่นชมของทุกๆคน
อยากนี่แน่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 ฮึบฮึบฮึบ
ฮ่า พี่ภูผาหลบมาซ้อมอยู่ที่นี่เอง
ฮึบ ฮึบ ฮะอ้าวนาทีนี่เองมีอะไรเหรอ
แล้วนาทีก็ถามถึงของวิเศษ
อ๋อของวิเศษของพี่น่ะเหรอฮะ
พี่มีใช่ไหมครับ
มีสิอยากรู้ใช่ไหมล่ะนี่ไงถุงมือวิเศษนี่ไง
ฮ่านี่เองเป็นของวิเศษของพี่ งั้นผมขอยืมวันหนึ่งได้ไหมครับ
ภูผาให้นาทียืมถุงมือวิเศษไป และนาทีก็ไปหาสายลม นาทีถามถึงของวิเศษของสายลม ฮะอะไรนะ ของวิเศษน่ะเหรอ อืม ก็เจ้านี่ไง รองเท้าวิเศษที่ทำเองกับมือน่ะ
จะทำให้วิ่งเร็วใช่ไหมครับ
อืม แน่นอนที่สุดเลย
อืม งั้นผมขอยืมวันหนึ่งได้ไหมครับพี่
อืม เอาไปสิ แต่ต้องคืนพี่นะ
อืม เอ๊ะเราจะใช้อะไรก่อนดีนะ ใช้รองเท้าวิเศษ หรือว่าถุงมือวิเศษดีนะ ต่อไปเราก็จะเก่งแล้ว ฮะ ฮะฮะ ช่วยด้วยพี่สายลมพี่ภูผา โอ้ เรามีถุงมือวิเศษอยู่แล้วนี่ ตายซะเลย เจ้าเสือร้าย
ฮะ
นี่นะ นี่นะฮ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 ะนี่นะเอ๊ะทำไมไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย เออไม่เป็นไรเรามีรองเท้าวิเศษอยู่นี่นะ ตามมาเลยจ้างให้ก็ตามไม่ทัน ตามมาเลยตามมาเลยวู้วู้วู้ฮะฮะตามทันได้ยังไงเนี่ยช่วยด้วยฮะ
เสร็จแน่
ฮึบ ฮึบ ฮะนาทีปลอดภัยดีใช่ไหม
ปลอดภัยดีครับขอบคุณมากครับพี่
เสร็จแน่สามคนเสร็จแน
ฮะหยุดนะเจ้าเสือหยุดเดี๋ยวนี้นะ
่
ต้องเจอกับข้านี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อืมเป็นยังไงล่ะ ฮ่าเรียบร้อยแล้วล่ะ
แล้วนั่นพี่ภูผาไม่ได้ใส่ถุงมือวิเศษนี่ เอ๊ะ ส่วนพี่สายลมก็ไม่ได้ใส่รองเท้าวิเศษ แต่ทำไมยังเก่งอยู่อีกล่ะ ทั้งๆที่เราอะยืมไปแล้วนี่นะ
ดังนั้นทั้งสามจึงไปหาหัวหน้าเผ่าเพื่อถามถึงของวิเศษ
ท่านหัวหน้าช่วยบอกเราด้วยเถอะครับ
เด็กเอ้ยเด็กน้อยสายลมในแต่ละวันเจ้าทำอะไรมากที่สุดละฮะ
อืมข้าน่ะเหรอ อืมข้าว่าเขาคงจะวิ่งละมั้ง เพราะข้าออกวิ่งทุกเช้า
อืมอืมแล้วเจ้าภูผาล่ะทำอะไรบ้างอะ
หลังจากตื่นนอนแล้วข้าก็ฝึกต่อสู้ออกกำลังกายทุกวันเลย
นั่นแหละคือของวิเศษความอดทนและก็การฝึกฝนทำให้เราเก่งขึ้นนะรู้ไหม
อ๋อ
เข้าใจแล้วครับท่านหัวหน้า
แล้วนาทีก็ฝึกฝนวิชากับพี่ๆด้วยความอดทนและมุมานะ จนเก่งที่สุดในหมู่บ้าน
สวัสดีครับ มาพบกับพี่ตราองุ่นในช่วงคำศัพท์น่ารู้กันบ้างนะครับ เราดูการ์ตูนสนุกๆกันมาหลายเรื่องแล้ว ทีนี้เราก็มาท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันบ้างนะครับ ว่าแต่จะมีคำว่าอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยครับ
สายลมพี่คนโตมีความสามารถวิ่งได้อย่างรวดเร็ว ขนาดกระต่ายยังพ่ายแพ้ คำว่ากระต่ายภาษาอังกฤษคือ
R A B B I T rabbit.
กระต่าย
A rabbit.
กระต่าย
A rabbit.
กระต่าย นาทีน้องคนเล็กต่อยกับเสืออย่างเอาจริงเอาจังแต่เสือกลับไม่รู้สึกสะทกสะท้านแล้วยังตอบโต้ด้วยการคำรามคำว่าคำรามภาษาอังกฤษคือ
R O A R roar.
คำราม
Roar.
คำราม
Roar.
คำราม นาทีถูกเจ้าเสือรังแกแต่ภูผาผู้เป็นพี่ชายเข้ามาช่วยให้รอดพ้นจากเจ้าเสือไว้ได้ทันคำว่าเสือภาษาอังกฤษคือ
T I G E R tiger.
เสือ
A tiger.
เสือ
A tiger.
เสือ
น้องๆอย่าลืมจดคำศัพท์เก็บเอาไว้ท่องจำด้วยนะครับเอาละวันนี้พี่ตราองุ่นต้องไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าตอนนี้ไปวาดรูปกันต่อเลยไปเลยครับ
มาวาดรูปกันเถอะ
วันนี้เบนโบจะชวนน้องๆไปพบกับกิจกรรมดีๆที่โรงเรียนอนุบาลเทียมประสิทธิ์ศาสตร์จะสนุกสนานกันแค่ไหนไปชมกันได้เลยครับ
ใสสะอาดไม่เหม็นหืนส่งเสริมสุขภาพร่างกายของเราได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะ
แล้วอาทิตย์หน้าเบนโบจะพาไปพบกับน้องๆที่โรงเรียนไหนอีกบ้างอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ
การ์ตูนกำลังสนุกเลยมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วล่ะครับ
แต่ถ้าอยากดูอีกก็ไปชมต่อได้ที่เพจเบนโบ๊ทของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับน้องๆ
แล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สิบสาม เบนโบ๊ทโชว์สวัสดีครับ <laughs>